1 2 3 Happy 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 birthday
ไม่เอาไม่โปะนะ
แม่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อให้พ่อ ให้พ่อ
ก็วันนี้ก็จะมาอวยพร
วันนี้
สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม
ต้นไม้ข้างหลังสวยมากเลยครับ
กูว่าแล้วความเห่อ
ต้นไม้สวยมาก
ได้ทำคลิปสวนกันปะ
ถ่ายแต่ไม่ได้พูดที่อะไรเลย
อ๋อเหรอ
ถ่ายฟุตได้หมดเลยเราจะให้ดูทุกคนดูนิดนึง
อย่างเงี้ย เดี๋ยวน้ำ แหละ ผมด่าให้อีไปเห็นเหี้ยอะไรบ้างฮะมึงบ้าแล้วเปล่าเห็นคุณจะเห็นอะไรไปดูช่องเก๊กปลายใครนะครับผม
เรื่องช่องเฮียอะไรเอ่ยมันคือช่องเค้กปลายโคยนะคะไม่ใช่ค่ะ
เป็ดไข่ วันนี้นะครับวันเกิดแม่เราใช่
ไป
อ๋อสายย่างใส่
ประเทศเพื่อนบ้าน
ฟังประเทศเพื่อนบ้าน
5 4 3 2พูดมาพี่หนอม
ไปประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศอะไรหรอ
ย่างกุ้ง
เฮ้ยโอเคครับ
จริงมุกเนี่ยกูเล่นแต่แบบป.2 แล้วนะใช่ไหม เขากำลังเถียงกันอยู่สองคนคุณผู้จัดการกับคุณขนมโลย่างกุ้ง
ทำไม
ต้องกรีดเอาไส้ออกปะ
ตอบจริงๆเลยนะ
อ่ะ
ไม่รู้
เฮ้แล้ว
นี่คนนี้เป็นอันนี้ที่บ้านเขาเป็นหมอคนนี้ที่บ้านเป็นคนขายกุ้ง
อ่า
บ้านที่บ้านเขา
คนขายกุ้งบอกว่าต้องเอาออกไหมครับ
ไม่ออก
ไม่เอาออกพี่นกิจบอกว่าต้องเอาออก
เอาออก
คิดว่าไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันคนอย่างมันอ่ะ
ไม่ถ้ากุ้งย่างไม่ออกไงแต่ถ้าสมมติว่าเอากุ้งมาทำยำอะไรเงี้ยก็ต้องผ่าหลังเพื่อเอาไส้ออก
แต่พี่นิกิตบอกว่ามันทำให้ท้องเสียได้นะถ้าเกิดเรากินขี้มันเข้าไปอ่ะ
ฮะ
ทำไมขี้ปิ้งนี่จะไม่ปวดท้องกันเหรอ แต่ไงแล้วแต่กูมาทำไมเพราะกูไม่กินกุ้งผมไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของวันเกิดเขากำลังนั่งสบายอยู่เลยไม่ต้องทำอะไรหรอกเจ้าของวันเกิดนั่งแบบ นั่ง ได้ใจปะได้ใจปะ
ใหญ่เฮ้ย
นี่คือเจ้าของวันเกิด
เจ้าของมาเกิด
นี่คือเจ้าของ
เจ้าของค่ะ
Happy birthday to you ยักษ์โอ้ motherfucker
แม่ร้องต่อด้วย
Happy birthday to me.
เออ
อ๋อเขารู้มีเขารู้จักภาษาอังกฤษ
อ๋อ
คุณใช้ยาฟันสูตรเกลือหรือเปล่าคะ
พี่เต็มมึง
วันเกิดอันนี้คือทำอะไรอยู่ในวันเกิดครับหมดแล้ว
แม่ซื้อมะนาวมาผิด
เปลี่ยนช่องไปเลยจ้า
อะไรอ่ะ
ได้แล้ววันนี้มีกุ้งย่างนะครับมีหมูกระทะมีเนื้อด้วยแล้วก็มีลาบไก่
ใช่
นะครับนี่นะครับ
ใช่ เลขที่ออกงวดนี้
ตอนนี้แม่ก็อายุ53แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ทุกคนพี่อยากถามความคิดเห็นทุกคนหน่อยว่าปกติแล้วทุกปีอ่ะพี่จะต้องซื้อเลขให้มันเบิ้ลไปข้างหน้าเหมือนพี่เคยได้ยินใครมาไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบว่า
เหมือนปักเทียนอ่ะเราต้องปักให้เกินอายุ
ปักต้องปักเบิ้ลใช่พอรอบที่แล้วแม่บอกว่ามึงจะปักเลขอื่นทำไมปีนี้อ่ะสมมติปีที่แล้วแม่บอกให้2แล้วพี่ปักให้3ใช่ไหม มึงจะปัก53ทำไมกูให้2กูเลยปีนี้กูซื้อเท่าอายุก็ได้วะ
อ๋อได้
กูจะซื้อ 53มาเพราะปีนี้แม่อายุให้3ขวบเต็มนะครับผม
ก็มันเป็นความเชื่อว่าอายุจะได้มีอยู่ถึงปีต่อไปอะไรอย่างงี้
งั้นกูปักเลข100ไปเลยแล้วกันให้
ได้ปักแล้วจะมาแบบปีต่อปีทำไมวะ
ใช่พี่ปัก
เนาะก็เดี๋ยวจะเริ่มกินกันแล้วไม่ไหวละหิวละ
ฮะ
อะไรครับ
ไม่มีอะไรครับพี่กำลังดูความน่ารักของน้องกายอยู่คนอะไรก็ไม่รู้น่ารักจังเลย
รู้สึกยังไงที่แบบเห็นเขา in love แบบ
ดีเนาะพี่หน่องมันเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ
เห็นความน่ารักของตัวเองอะไรเงี้ย
มันเป็นเรื่องราวดีๆเออใช่ทำไมล่ะ
ไม่หัดบ้างอะ
君の虜になってしまえばきっと。
เออใช่
โอ้กูไม่น่าเริ่มเลยไอ้สัส
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้สายตาเมื่อกี้แปลว่าไอสัตว์ เข้าใจไหมเป็นเฮียอะไรไอ้ปาร์ค
โคตรแย่ไปทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ของหมดแล้วแล้วกัน อะไร
ตัดภาพหุ้ยนิ้วสั้นมากเลย อ่ะนะตัดภาพได้ตัดภาพได้ตัด ก็ไม่เห็นจะต่างกันเท่าไหร่
ชัดเลยเหรอ
ชัดมากอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวขอดูนิ้วชี้ดิ
เดี๋ยวดิ ตัดภาพ
มาเลยพี่เป๊ก
เฮี้ยมากอ่ะทำไมนิ้วกูสั้นอย่างงี้วะ
นิ้วชี้ไปเท่านิ้วก้อยกัน อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน
เลวมากพี่หน่อง
เฮ้ยนิ้วก็ยาวกว่า
พี่หน่องทำตัดอย่างงี้ดินี่ดูดิทุกคนนิ้วยาวหมดเลยอ่ะทำไมอ่ะ
คือนิ้วชี้กับนิ้วก้อยไงเรานิ้วกลางลงทำดีๆ
ชี้เล็กตะมุตะมิมาก
เฮ้ยดูหนูพูดอะเดี๋ยวชี้เป๊กตะมุตะมิมากเลย
ฮะ เป็กกำลังอินเป็นนี่พี่หนมเรื่องเกาหลี ตับกกีไง
อ่า
หมาล่า
นี่คือเจ้าของเกิดและนี่คือผัวเจ้าของวันเกิดนะฮะ
พูดจาหยาบคาย
คำว่าผัวมันหยาบคายเหรอ
ที่รักผัวยาวใครไหมครับ
ผัวหยาบคายเมียไม่หยาบคาย
ผัวยาวใครไหม คำว่าผัวยาวใครไหม
หยาบ
แม่การหัวเราะ
มันเป็นผัวเนี่ยมันก็เลยไม่หยาบ
อ่ะผัวเมียถ้าเมียไม่หยาบแล้วผัวจะหยาบได้ไงในเมื่อมันเป็นคำคู่กัน
ไม่รู้แม่ว่าเมียไม่หยาบแต่ผัวหยาบ
อารมณ์เหมือนจูกับจิ๋มอ่ะถ้าจิ๋มหยาบจูต้องหยาบด้วย
ไม่
มันคู่กัน
ไม่
ไม่ใช่อ่ะแม่ผิด
มั่วมั่วแม่
ทำไม35เหรอ
อืม
อุ้ยแม่ดูพ่อทำเสียงดิ
กล้าพูด
กล้าพูดอุ้ย
กาพูดใจอายุ35
เอาไปบูนทำไมพูดแบบนี้
เอ
ความจริงมันต้อง 25
อ อุ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
แม่งเล่นไม่ซื่อเลย
นี่
ขอให้ได้เงินแต่พ่อเยอะ
นี่
นี่ไง
เนี่ยพ่อเขาฟ้องเลย
นี่ไงพ่อกำลังฟ้องนี่ไง
ดูแม่เอาไปเปลี่ยนเลขเว้ย
หน้าจอยพ่อ
นอนหลับอยู่ไปเปลี่ยนเฉย
เออ
เนี่ยรู้สึกใจดีขึ้นมาเพราะไอ้นี่ป่ะมัน
อ๋ออุ้ย
โดนทำของใส่
ตอแหลไม่มี
เอ้าไปด่าเขาตอนไหน
อุ้ย
พี่แม่มึง
จาน
ได้มาไข่กุ้ง
เออกุ้งพันเนี้ยดีกินได้ทั้งเปลือกเลย
หมดเกลี้ยงแล้วขี้มูกไหลมากเลยกูตัดออกแล้ว
ๆเหมือน รู้จักอันนี้ป่ะที่เป็นเพื่อนชินจังอ่ะ
เหนียวแล้วกินแล้ว
มารุโกะ
ไม่ใช่ผู้ชายที่มันน้ำมูกยืดๆ
ที่มันพูดอะไร
เออ
อ๋อจำไม่ละ
กูมีเพื่อนอยู่เป็นผู้ชาย
อ๋อ
เด็กทำไมเอาจะสุดแขนเลย
เจี๊ย
แล้วก็คือมีเปลือกนะ ก็คือมีเปลือกนี้
เงา
โบเล่คนโบเล่
แล้วแขนขึ้นเงาหมดเลยนะ
คนโบเล่
ตอนประถมอ่ะ
คนโบเล่
แล้วกูก็ไปดูว่ามึงทำยังไงให้แขนขึ้นเงาอ๋อเลย
คือไม่ไหวว่ะ
โห
อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้แล้วเราจะเริ่มเป่าเค้ก Happy Birthday คุณแม่แล้วนะครับ
พ่อให้ตังค์อะต้องมานั่นลงไหม
ลงมาสิหัวให้
ไหนเออก็ลงเลยนี่ไงควักมาเลยอันนี้คุณสามีให้เงินเท่าไหร่ครับ นี่เออ เออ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 
ข้างนอกมีปะ
เฮ้ย นี่คือตัวอย่างของสามีที่ดีนะครับ happy นะจ๊ะแม่ของขวัญปีนี้ของเป็กไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไร
พูดเล่นมีแต่ว่ามาพรุ่งนี้
เออไม่เป็นไรหรอก
นี่คือเค้กจากฝั่งผู้จัดการและขนมดูเขาบอกว่าจริงๆหาดีกว่านี้นะแต่ไม่ทัน
มา ไปตรงไหน บ้านเราอ่ะเค้กมีไว้ทำไมคะ
โอ้ยออกมาทีไรไม่เคยได้กินเลย400 500 600
เอาจริงอ่ะเค้กเราค่อยๆเล็กลงทุกปีเนาะเพราะว่าซื้อมาไม่มีใครกินนะครับ นี่
หนึ่งสองสาม Happy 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 birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนดิ
ไม่ได้นะ
เอารอบเดียวเหรอ
ไม่ได้
เราเดียว
ไม่ได้แล้ว
อะ
เป่าอยู่เลย
มึงจะทำอะไร
กูนึกถึงปีแรกที่พี่หนงมารู้จักบ้านเราสักทีแหละแล้วหน้าพี่หนงเหวออะแบบว่าที่เราเอาเค้กโปะหน้าแม่อะ
นมรู้ถือกล้อง
ชินหรือยังลูกชินหรือยัง
ฮะ
ไม่ได้นี่มีเทียน
ไม่ทำแต่หมายถึงว่า ตอนนั้นนมรู้ถือกล้องอย่างเงี้ย น่าตกใจ
ตกใจ
อธิษฐาน
อธิษฐานค่ะ
ไม่เอาไม่โปะนะ
ไม่โปะไม่โปะไม่โปะอันนี้ไม่โปะแล้ว
อย่านะ
ไม่ทำ
เอาไอ้บี
ไม่มีแน่นอน
ปีนี้เอาสวยๆ
ขอให้แม่มีความสุขขอให้ทุกคนมีอยู่ณที่นี้มีความสุขไปกับแม่ด้วย
โอเค
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง พบแต่สิ่งดีๆขอให้เจอแต่คนดีๆ
ครับ
สาธุ
สาธุ เย
เออ้
โอ้ย
นี
ขอบคุณครับ
่
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
นี่
ครับ
ขอให้เงินเข้าเยอะ
จะเงินเข้าจากใครวะ
จาก ธนาคาร
หายปวดหัว
Private Bank
ไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าเยอะๆหรือจะหายปวดหัวขึ้นอยู่กับอีคนนั้นคนเดียว
เฮ้ยจริงเหรอเป็นปัจจัยหลัก
ต้องไหน
ๆครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเขามีใจจริงจะบอกว่าพ่อกับแม่แม่มีอยู่ข้างบน
น่ารักน่ารัก
ใช่ตอนนี้เหมือนกับแบบแม่อยากสะสมกับคอลเลกชันคุณตาคุณยาย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงซื้อคนนี้ให้
อ๋อ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงซื้ออันนี้ให้
เพราะว่าเสื้อสีชมพู มีดาวเรืองด้วย
มีดาวเรืองด้วยป่ะ
มึงรู้ได้ไงว่าแม่ได้ดาวเรือง
แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วย
อ๋อ
เพราะว่าแบบว่าวันวาเลนไทน์ไงพ่อเอาดอกกุหลาบมาให้แม่
อ๋อ
อันนี้ก็คือของขวัญที่ไปซื้อมาให้แม่นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อให้พ่อ ให้พ่อ
ของขวัญวันเกิด
อ๋อ
เอาหวยไม่ได้
นะ
เออ
อวยพรนะ
นี่ของขวัญวันเกิด
ขอให้หายปวดหัว
เออ
หัวอวยพร
นี่
เออ
ขอบคุณครับน่ารักน่ารัก
เอาออกไหมโบอ่ะก็วันนี้ก็จะมาอวยพร
แม่
ก็วันนี้ ไม่ คือจะก็ปักก็พูดกันเมื่อกี้ว่าพี่เป๊กมันจะพูดตามพี่เป๊กนะ
พูดดีๆเลย
ได้
ได้
ไม่ต้องตะคอก
ได้
ขอให้แม่
พูดกับแม่ดีๆ
ขอ
อีพวกนี้
จะตายายตก
เอาเหอะเอาเหอะเอาดีๆมาไม่ดีมา
พูดดีๆลูก
ขอให้แม่มีความสุข
ขอให้แม่มีความสุข
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
พี่กายถ่ายรูปให้แม่
แค่นี้แหละ
ขอให้มีความสุขทุกวันเลยนั่นแหละ
หน่อย แม่ไม่ได้ภาพนี้นานแล้ว
เออว่ะเนาะไม่ได้ทำนานละ
ไอ้ อุ้ยกูต้องโบออกไอ้เหี้ยเพราะเขาต้องโพสหลายรอบแน่เลย ก็บอกอ่อนมึง
มึงจับภาพไปดีดีๆนะ
รู ปหอมรูปเดิมอ่ะไอ้เหี้ยโพสทุกปีเลยมารูปนี้ต้องเป็นประวัติศาสตร์ใหม่1 2โอเค นั่นแหละขอให้สุขภาพแข็งแรงขออย่างเดียวนั่นแหละขอให้หายปวดหัวขอให้มีความสุขทุกๆวัน
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 